สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวที่ปั่น เครื่องปั่นแบบปั่นมือนะคะ เราซื้อมาใน Shopee ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท มาดูกันว่าจะปั่นได้ละเอียดหรือเปล่า คือเราซื้อมาปุ๊บมันก็มีรอยแตกอยู่ตรงนี้เลย แต่เราก็ขี้เกียจส่งคืน เพราะว่ามันก็น่าจะใช้ได้ไม่นานเท่าไหร่ เราจะลองปั่น คือเราอ่ะจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเรา เราใส่อันนี้ลงไปก่อนนะ ใบมีดก็คือดูสภาพใบมีดตามราคา คุณภาพตามราคาเลย คือบิ่นบอบบางมาก เดี๋ยวเราจะใส่อันเนี้ยลงไปตรงนี้ก่อน อย่างนี้ แล้วเราก็อันนี้มันน่าจะใหญ่ไป น่าจะปั่นไม่ออก เราก็ใส่พริกกระเทียม จับไว้นะ มันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น โถปั่นมันไม่ได้เป็นแก้วนะคะ มันก็เป็นพลาสติกกองกองแกงแกงตามราคานะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยก็ประมาณนี้ เราก็มันจะมีแกนหมุนตรงนี้ใช่ไหม เราก็ใส่ให้มันให้มันตรง แล้วก็มันจะมีแป้นล็อกตรงเนี้ย ตรงเนี้ย จิ๊บ เราก็ดึงค่ะ ก้ามอาจจะขึ้นได้นะ โอ้ย มา มาดูกัน เหนื่อยแล้ว นี่ อุ๊ย ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ เจ็ดสิบเก้า บาท แต่ว่ารากผักชี ดูรากผักชี เฮ้ย ก็ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราปั่นอีกรอบ เผื่อมันจะดีขึ้น มาจ้ะ มา ก็ ลองเอานี้ออกนะ ก็ละเอียดประมาณหนึ่งนะคะ ก็ใช้ได้อยู่ เหมาะสำหรับราคา ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท รอบสองก็ ก็ละเอียดอยู่นะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อได้ใน Shopee นะคะ หาร้านดู คือมันมีหลายร้านมากอ่ะ ก็สุ่มๆเอาแล้วกัน การรีวิวก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ